สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทุกคนนะครับที่เรียนรายวิชาสังคมศึกษากับ ครูนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ ให้นักเรียนศึกษาจากคลิปวิดีโอนี้นะครับที่ครูจัดทำขึ้นมานะครับเนื่องจากว่าครูติดภารกิจ ในการนำเพื่อนของเราไปฉีดวัคซีน โควิด สิบเก้า นะครับเพราะฉะนั้นให้พวกเราศึกษาจากคลิปวิดีโอนี้ นะครับ และทำใบงานซึ่งเป็นการศึกษาวิเคราะห์กรณีตัวอย่างนะครับเป็นใบงานที่สามของสัปดาห์ที่สี่ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ หลังจากที่พวกเราศึกษาจากคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับให้พวกเราคอมเมนต์ชื่อนามสกุลและชั้นลงใน คลิปวิดีโอนี้ที่ครูลงไปใน YouTube นะครับและให้พวกเราทำใบงานส่งไปในอัลบั้มในรายกลุ่มม สาม หรือในรายกลุ่มวิชาสังคมศึกษาของเรา นะครับ ทีนี้นะครับในสัปดาห์ก่อนๆหน้านั้นมานะครับเราได้เรียนเกี่ยวกับลักษณะทางภูมิประเทศลักษณะทางภูมิอากาศนะครับไปแล้วรวมไปถึงลักษณะโดยทั่วไปของทวีปอเมริกาเหนือไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ทั้งหมดทั้งมวลที่เราเรียนมาในสองสัปดาห์นั้นนะครับเป็นปัจจัยสำคัญเป็นปัจจัยหลักนะครับที่ทำให้ เกิดลักษณะทางเศรษฐกิจต่างๆมากมายเกิดขึ้นในทวีปอเมริกาเหนือ นะครับซึ่ง ทวีปอเมริกาเหนือนะครับมีลักษณะทางเศรษฐกิจอยู่ทั้งสิ้นสี่ลักษณะด้วยกัน นะครับก็คือเกษตรกรรมอุตสาหกรรมพาณิชยกรรมและการบริการนะครับการท่องเที่ยวและการบริการนะครับรวมไปถึงการคมนาคมขนส่ง นะครับซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ กันนะครับเรามาดูในเรื่องแรกนะครับลักษณะทางเกษตรกรรมนะครับเกษตรกรรมโดยทั่วไปในทวีปอเมริกาเหนือนะครับจะมีการเพาะปลูก นะครับ อ ขอย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับเกษตรกรรมโดยทั่วไปนะครับถ้าพวกเราเข้าใจมันคือการเพาะปลูก ถูกต้องไหมครับจริงๆแล้วนะครับเกษตรกรรมนะครับโดยความหมายโดยรวมของมันนะครับก็คือหนึ่งการเพาะปลูก สองการเลี้ยงสัตว์นะครับยังรวมไปถึงการทำประมงนะครับและการทำป่าไม้ด้วยนะครับเราเรียกมันว่าเกษตรกรรม นะครับแต่ในที่นี้นะครับเราจะเรียกกันง่ายๆนะครับเอาเข้าใจง่ายๆคือเกษตรกรรมคือการเพาะปลูกกันแล้วกัน นะครับ ปลูกอะไรบ้างหนึ่งปลูกส้ม นะครับ ปลูกส้มปลูกมาตรงไหนนะครับปลูกในบริเวณที่มีเขตอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียนนะครับซึ่งก็จะอยู่ในบริเวณรัฐแคลิฟอร์เนียและฟลอริดานะครับในสหรัฐอเมริกา นะครับ ปลูกข้าวสาลี นะครับข้าวสาลีเนี่ยนะครับนับว่าเป็นพืช นะครับ ส่งออกรายใหญ่นะครับที่สำคัญของอเมริกาและก็ของโลกด้วยนะครับซึ่งปลูกมากในบริเวณทุ่งหญ้าแพรรี่ นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะปลูกในสหรัฐอเมริกาและแคนาดานะครับอ้อยนะครับปลูกมากในเขตอากาศร้อนชื้นนะครับเป็นสินค้าส่งออกของภูมิภาคอเมริกากลางนะครับหรือว่าลาตินอเมริกาซึ่งก็จะอยู่ในช่วงของเม็กซิโก นะครับฮอนดูรัสนะครับหรือว่าเป็นพวกปานามานะครับก็จะเพาะปลูกอ้อยกันเป็นจำนวนมาก นะครับ ข้าวโพดนะครับข้าวโพดนับว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งของสหรัฐอเมริกา แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วย นะครับซึ่งปลูกมากในบริเวณตะวันตกตอนกลางของสหรัฐอเมริกา นะครับก็จะเป็นพวกวอชิงตันก็มีนะครับเท็กซัสนะครับ ปลูกฝ้ายฝ้ายก็ปลูกนะครับปลูกมากในบริเวณตะวันออกและตะวัน ออกเฉียงเหนืออ่ะเฉียงใต้ขอไปครับของสหรัฐอเมริกา นะครับ สุดท้ายก็คือการปลูกกล้วยหอมนะครับปลูกมากในบริเวณที่มีอากาศร้อนนะครับแถบแคริบเบียนนะครับก็คือบริเวณหมู่เกาะและก็อเมริกากลาง ทีนี้เรามาดูนะครับข้าวโพดที่เขาบอกว่ามันสำคัญเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับข้าวโพดนะครับถ้าดูจากแผนที่นะครับดูตามสีนะครับถ้าสีเขียวอ่อนนะครับก็จะมีความ หนาแน่นน้อยนะครับไปจนสีแดงที่มีความหนาแน่นมากในการปลูกข้าวโพด นะครับ พื้นที่ที่มีการปลูกข้าวโพดนะครับ เราเรียกมันว่าเขตคอนเบล นะครับ เป็นแหล่งเพาะปลูกข้าวโพดที่มีขนาดใหญ่นะครับที่สุดของโลกนะครับครอบคลุมสิบพื้นที่ของประเทศสหรัฐอเมริกาหรือว่าสิบรัฐนะครับ เป็นแบบการปลูกแบบไร่ขนาดใหญ่ นะครับเพื่อจะเห็นได้ว่าในบริเวณที่เป็นวงกลมสีแดงนั้นเป็นบริเวณที่มีการปลูกข้าวโพดแหล่งใหญ่ที่สุดในโลก นะครับ ที่มีความหนาแน่นมากนะครับถ้าดูจากสีนะครับนอกจากนี้ยังมีการกระจายตัวออกไปยังบริเวณรัฐต่างๆอีกนะครับขนาดนะครับนักเรียนดูในแผนที่นะครับขนาด วอชิงตันนะครับที่เป็น พื้นที่ที่เรียกได้ว่าเป็นเมืองหลวงของสหรัฐอเมริกาก็ยังมีการปลูก นะครับข้าวโพดนะครับเพราะว่าข้าวโพดเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความสำคัญมาก นะครับ นะครับว่าสหรัฐอเมริกามีการส่งออกข้าวโพดมากที่สุดในโลกถึง สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านตันซึ่งคิดเป็น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับของการส่งออกในทวีปอเมริกาเหนือนะครับ การเลี้ยงสัตว์นะครับหนึ่งในเกษตรกรรมนะครับเขาเลี้ยงอะไรบ้างหนึ่งเลี้ยงโคนะครับเราดูตามสัญลักษณ์เลยนะครับว่าสัญลักษณ์มันกระจายไปตรงบริเวณไหนบ้าง โคเนื้อนะครับเป็นสัตว์นะครับที่ มีการเลี้ยงนะครับมากที่สุดนะครับเป็นอันดับหนึ่งของโลก นะครับซึ่งเลี้ยงส่วนใหญ่แล้วจะเลี้ยงใน ทุ่งหญ้าแพรรี่นะครับเป็นพื้นที่เดียวที่ปลูก ข้าวสาลีนั่นแหละ นะครับเพราะเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับโคนม โคนมนะครับก็เลี้ยงมากในพื้นที่นะครับ ที่ราบภาคกลางนะครับแล้วก็รอบๆทะเลสาบเรดเกตเรก นะครับแพะไม่ใช่แพะนะครับครูล้อเล่นนะครับเพื่อให้พวกเรามีสตินะครับแกะนะครับก็เลี้ยงมากในเขตภูมิภาคอากาศ แห้งแล้งนะครับบริเวณเทือกเขาล็อกกี้นะครับก็จะอยู่บริเวณนี้ นะครับบริเวณเทือกเขาล็อกกี้นะครับซึ่งเป็นภาคตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา นะครับก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ นะครับ หมู นะครับหรือว่าสุกรก็นิยมเลี้ยงกันมากในเขตที่ราบภาคกลางและพื้นที่รอบ เก็ตเรก นะครับ การประมงนะครับการประมงนะครับเรามาดู แกรนด์แบงค์ นะครับแกรนด์แบงค์ครูครูอธิบายไปแล้วนะครับเมื่อสัปดาห์แรกเลยนะครับแกรนด์แบงค์เป็นพื้นที่ที่ นับได้ว่าเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ นะครับ มีความอุดมสมบูรณ์ของการประมงนะครับเป็นบริเวณที่มีกระแสน้ำอุ่น กระแสน้ำอุ่นกัฟสตรีม นะครับและกระแสน้ำเย็นแลบราดอร์ นะครับไหลมาบรรจบกันบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับใกล้กับเกาะนิวฟันแลนด์ ทำให้บริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณที่มีปลาชุกชุมมากที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือ นะครับถ้าเราเปรียบเทียบกับประเทศญี่ปุ่น นะครับประเทศญี่ปุ่นก็จะมีคูรีแบงค์ นะครับมีคูรีแบงค์ที่อยู่ใกล้กับมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับแต่อเมริกาเหนือมีแกรนด์แบงค์นะครับอยู่ใกล้กับมหาสมุทรแอตแลนติกกับเกาะนิวฟันแลนด์ นะครับจำไว้เลยว่าพื้นที่นี้นะครับถ้าออกข้อสอบมันเป็นพื้นที่ที่ทำให้ปลาชุกชุมมากที่สุดนะครับเพราะว่ามันมีแพลงก์ตอนแพลงก์ตอนเป็นสารอาหารที่ทำให้มีความอุดมสมบูรณ์ นะครับปลาที่พบมากคือปลาคอดนะครับหรือปลาเฮริงนะครับ อุตสาหกรรมนะครับอเมริกาเหนือนะครับมีการทำอุตสาหกรรม หลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ปิโตรเลียมถ่านหินยานยนต์ต่อเรืออากาศยานมากมาย นะครับมากมายกระจายอยู่หลายพื้นที่ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่บริเวณ ภูมิภาคเหนือซึ่งอยู่บริเวณแคนาดานะครับ อเมริกากลาง นะครับก็คือพวกเม็กซิโกปานามานะครับรวมไปถึงบริเวณหมู่เกาะก็ถือว่าเป็นแหล่งอุตสาหกรรมสำคัญของทวีปอเมริกาเหนือ นะครับ ภูมิภาคอเมริกาเหนือนะครับแหล่งอุตสาหกรรมสำคัญคืออุตสาหกรรมรถยนต์และอุตสาหกรรมผลิตเครื่องบิน นะครับซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณแคนาดา นะครับอยู่บริเวณแคนาดาก็คืออยู่ทางเหนือของทวีป นะครับ อุตสาหกรรมปิโตรเลียม นะครับก็คือการผลิตน้ำมันนะครับการ น้ำมันดิบนะครับถ่านหินนะครับก๊าซธรรมชาติต่างๆนะครับมันคืออุตสาหกรรมปิโตรเลียม นะครับ อเมริกาใต้หรือลาตินอเมริกานะครับตั้งแต่เม็กซิโกลงมาเลยนะครับเม็กซิโกโกเตมาลา นะครับซัลวาดอร์ปานามานะครับก็จะมีอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับพบมากในบริเวณประเทศเม็กซิโกนะครับเม็กซิโกเม็กซิโก นะครับอุตสาหกรรมน้ำมันก็จะพบมากในบริเวณรอบอ่าวเม็กซิโกนะครับรอบอ่าวเม็กซิโก นะครับภูมิภาคอเมริกากลางปริมาณน้ำมันสำรองเป็นอันดับต้นๆของโลก นะครับสิ่งทอก็พบมากใน นิการากัวนะครับนิการากัวปานามานะครับนิการากัวปานามานะครับก็จะเป็นพวกสิ่งทอนะครับแล้วก็อาหารแปรรูปนะครับก็จะอยู่พวกเอลซัลวาดอร์นะครับฮอนดูรัสเป็นต้น นะครับสภาพ นอกจากนี้นะครับในบริเวณภูมิภาคแคริบเบียนนะครับหรือที่เราเรียกว่าเป็นภูมิภาคที่เป็นหมู่เกาะนะครับก็จะมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร นะครับเช่นผลผลิตจากน้ำตาลและกล้วยนะครับ อุตสาหกรรมน้ำมันนะครับก็จะอยู่บริเวณบาฮามาสประเทศบาฮามาสนะครับ อุตสาหกรรมสิ่งทออุตสาหกรรมแร่และอุตสาหกรรมล่องเรือนะครับก็จะอยู่ในโดมินิกันนะครับเปอร์โตริโก นะครับ พาณิชยกรรมนะครับการนำเข้าการส่งออกนะครับ มูลค่าการนำเข้าส่งออกนะครับดูจาก จี ดี พี นะครับ จี ดี พี ยิ่งสูงนั่นแสดงให้เห็นว่าประเทศนั้นนะครับมีความเจริญทางด้านเศรษฐกิจมาก นะครับ จี ดี พี เป็นมวลรวมนะครับเป็นมวลรวมรายได้ของประเทศนั้นๆนะครับ ถ้าเราดูจาก จี ดี พี จะเห็นว่า จี ดี พี แต่ละประเทศในสหรัฐอเมริกาสูงมาก นะครับมีการนำเข้าส่งออก นะครับ เยอะมากนะครับปริมาณการนำเข้าส่งออกเนี่ยมีปริมาณแทบจะเท่ากันนั่นมันทำให้เห็นว่า ความเจริญทางเศรษฐกิจของทวีปอเมริกาเหนือมันมีมากน้อยแค่ไหน นะครับ ประเทศในภูมิภาคอเมริกาเหนือมีปริมาณการค้าและการลงทุนสูงนะครับทำให้เป็นผู้นำด้านเศรษฐกิจของโลกนะครับต้องบอกว่าถ้าทวีปอเมริกาเหนือนะครับบนโลกใบนี้นะครับมันมีหกทวีป ครับหกทวีปนะครับ ทีนี้นะครับประเทศที่เราบอกว่าเป็นประเทศนะครับที่เป็นมหาอำนาจทางด้าน เศรษฐกิจนะครับถ้าทางแถบตะวันตกนะครับเราต้องยกให้อเมริกาสหรัฐอเมริกานะครับเป็นหนึ่งในยักษ์ใหญ่นะครับเป็นผู้นำทางด้านเศรษฐกิจ แต่ถ้าเป็นแต่ถ้าในภูมิภาคเอเชียนะครับจีนก็จะเป็นผู้นำในด้านเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นในใบงานนั้นนะครับมีนะครับเป็นข้อพิพาทระหว่างอเมริกากับจีนซึ่งเราจะต้องมาวิเคราะห์ร่วมกันในตอนท้าย นะครับ ประเทศในภูมิภาคแคริบเบียนมีการค้าและการลงทุนน้อย นะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกามี จี ดี พี สูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกอ่าอย่างที่ครูบอกนะครับว่า จี ดี พี มากแสดงว่าเป็นประเทศที่มีความร่ำรวยและเจริญก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจมาก นะครับ จากแผนภูมิสัดส่วน นะครับ เห็นได้ว่าอเมริกาเหนือ นะครับภูมิภาคอเมริกาเหนือเนี่ยนะครับแคนาดาอเมริกาเนี่ยนะครับมี จี ดี พี สูง นะครับ ส่วนอเมริกากลางมีการค้าและการลงทุนก็ลดลงมาแทบจะน้อยเลยล่ะนะครับยิ่งหมู่เกาะยิ่งน้อยมากนะครับ สินค้าส่งออกส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นน้ำมันนะครับทองคำนะอย่างที่ครูอธิบายไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าแร่สำคัญอย่างหนึ่งคือทองคำนะครับไม้แปรรูปส่วนใหญ่จะอยู่ในสหรัฐอเมริกาส่วนรถยนต์เครื่องจักรเครื่องบินนะครับจะอยู่ในประเทศแคนาดา นะครับ และเม็กซิโกนะครับก็คือมีการส่งออกปิโตรเลียมแร่เงินและกาแฟ นะครับ นอกจากนี้ยังมีน้ำตาลกาแฟสิ่งทอทั้งหมดทั้งมวลที่ครูอธิบายมานั่นแหละนะครับส่งออกหมดนะครับบริเวณหมู่เกาะก็ยังมีการส่งออกทองคำมีโกโก้มีน้ำตาล ใช่ไหมครับว่าสินค้าส่งออกของทวีปอเมริกาเหนือเนี่ยมันมีมากมายหลากหลายนะครับตั้งแต่สิ่งที่อยู่ใต้ดินสุดจนถึงที่เป็นผลผลิตทางเกษตรกรรม นะครับส่วนสินค้านำเข้านะครับถึงแม้ว่ามีการส่งออกเยอะก็ยังจะต้องมีการนำเข้าเข้ามานะครับเพื่อแสวงหากำไรนะครับเพื่อตอบแทนตอบสนองความต้องการบางสิ่งอย่างที่มันขาดหายไปนะครับเช่นรถยนต์น้ำมันยาเวชภัณฑ์ นะครับรถยนต์อาจจะ นำเข้ามานะครับเพื่ออะไรอ่ะเพื่อ ผลิตนะครับเอาเครื่องมือบางอย่างอุปกรณ์บางอย่างที่ขาดไปก็เอามาผลิตได้นะครับน้ำมันเครื่องมือแพทย์เครื่องจักร นะครับ ชิ้นส่วนรถยนต์เห็นไหมครับก็ยังต้องมีการนำเข้ามานะครับมีการนำปุ๋ยเข้ามาเพื่ออะไรล่ะเพื่อทำให้เกษตรกรรมในทวีปมันดีขึ้น นะครับเชื้อเพลิง นะครับ ก็ไม่ต่างกับประเทศไทยนะครับที่มีมีบ่อน้ำมันของตัวเองแต่ก็ส่งออกไปก็นำเข้าน้ำมันเข้ามาเหมือนเดิมนะครับแสดงว่าเขาต้องมีวิธีการในการสร้างรายได้นะครับของเขาเอง นะครับ การท่องเที่ยวและการบริการนะครับการท่องเที่ยวนี่ก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญ นะครับซึ่งเราจะทำกันในใบงานที่สี่ในสัปดาห์ที่ห้า นะครับจะให้พวกเราออกแบบการท่องเที่ยวออกแบบทริปนะครับจากการที่พวกเราเรียนทวีปอเมริกาเหนือมาทั้งหมด เราจะนำองค์ความรู้ทั้งหมดของทวีปอเมริกาเหนือนะครับมาสร้างทริปท่องเที่ยวกันนะครับแต่ว่าเป็นสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันสัปดาห์นี้ก่อนนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญนะครับอุทยานแห่งชาติแรม นะครับอยู่บริเวณ เทือกเขาร็อกกี้นะครับเป็นบริเวณที่มีทิวสนสวยงามนะครับพีระมิดกูกุนคานนะครับแหล่งอารยธรรมมายาในเม็กซิโกนะครับถ้าพวกเราเรียนระดับสูงขึ้นไป นะครับมัธยมปลายแบบนี้เราจะเรียนพวกอารยธรรมสำคัญสำคัญ นะครับอารยธรรมมายาก็เป็นอารยธรรมสำคัญอารยธรรมเก่าแก่อารยธรรมหนึ่งนะครับซึ่งน่าเรียนรู้และน่าค้นหา นะครับ น้ำตกในแองการานะครับเป็น พรมแดนของอเมริกาและแคนาดานี่ก็สวยนะครับ ทะเลแคริบเบียน นะครับก็จะนี้มีแกรนด์แคนยอนใช่ไหมครับ ที่ เราเคยดูรูปภาพไปเคยดูวิดีโอไปนะครับการคมนาคมขนส่งนะครับการคมนาคมขนส่งนะครับก็ในทวีปอเมริกาเหนือก็มีอยู่หลากหลายรูปแบบ นะครับหลากหลายรูปแบบนะครับเวลาเราออกทริปออกทริปเวลาเราทำทริปท่องเที่ยวในใบงานของครูเนี่ยนะครับการคมนาคมขนส่งเนี่ย เราก็ต้อง สอดคล้องระหว่างสถานที่ท่องเที่ยวนะครับกับพื้นที่มันต้องสอดคล้องกันนะครับไม่ใช่บริเวณนั้นไม่มี ทางรถไฟแต่เราบอกว่าเราจะไปรถไฟมันก็ไม่ถูกต้องมันก็ไม่ ไม่สมดุลนะครับมันไม่ถูกต้องนะครับเราต้องเรียนรู้ให้จริงๆนะครับครูก็มีใบความรู้แปะไว้ให้ในกลุ่มอยู่ในโน้ตทั้งม สามและสังคมนะครับก็ไปเรียนรู้กันได้ นะครับเส้นทางเชื่อมทวีปนะครับแพนอเมริกาไฮเวย์นะครับเป็นถนนทางหลวงสายแพนอเมริกา เชื่อมระหว่างอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ อเมริกาเหนือและอเมริกาใต้นะครับโดยมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่รัฐ阿拉สกา อยู่ที่รัฐ阿拉สกา นะครับ ไปจนถึงเมืองอูซัวยาของประเทศอาร์เจนตินาในทวีปอเมริกาใต้ นะครับนี่อูซัวยา นะครับ นี่จะเป็นบริเวณ阿拉สกา รัฐ阿拉สกานะครับก็ยาวลงมาเลยจนถึงใต้ นะครับซึ่งเป็นทางเชื่อมไฮเวย์ นะครับมีความยาวทั้งสิ้น สี่หมื่นแปดพัน กิโลเมตร นะครับถือว่ายาวมากนะครับประเทศไทยเนี่ย ประเทศไทยจากเหนือมาใต้เนี่ยแค่กี่พันกิโลเองนี่ต้อง สี่หมื่น กว่ากิโลนะครับเพราะอะไรเพราะมันข้ามทวีปเนาะอ่ะ การคมนาคมขนส่งอันแรกคลองปานามาครูเคยอธิบายไปแล้วนะครับว่าคลองปานามาเป็นคลองที่ขุดขึ้นเพื่อใช้เป็นทางเดินเรือ นะครับเป็นการเชื่อมระหว่างมหาสมุทรแอตแลนติกไปยังแปซิฟิกคือข้ามฝั่งไปเลยอ่ะนะครับเพื่อเป็นการช่วยย่นระยะทางทางการขนส่งหรือการเดินเรือ นะครับ อ่า นะครับ ถ้าเรา นะครับไม่ ผ่านคลองปานามานะครับเราต้องไปอ้อมแหละกู๊ดโฮสซึ่งมันไกลมากนะครับมันไกลเพราะฉะนั้นการที่เราลัดมาทางคลองปานามาเนี่ยมันทำให้เราช่วยย่นระยะทางได้ นะครับ นะดูเรือวิ่งด้วยนะครับเห็นไหมดีกว่าเราไปอ้อมให้มันเสียเวลานะครับเสียค่าน้ำมันเสียนู่นเสียนี่นะครับเราเสียค่าผ่านทางข้ามคลองปานามาไปขนส่งสินค้าก็ได้แล้ว นะครับ เป็นเส้นทางที่ถูกใช้งานทุกวันนะครับเพื่อเชื่อมต่อหนึ่งร้อยหกสิบประเทศ และ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ท่าเรือเข้าด้วยกัน นะครับเป็นเส้นทางสำคัญในการขนส่งสินค้าทั่วโลก นะครับ เห็นไหม ลักษณะของคลองเนี่ยนะครับพอเราขับเข้ามาปั๊บมันก็จะมีการดึงขึ้นปื๊ดแล้วก็ตรงไปตรงไปสักระยะหนึ่งก็จะขึ้นอีกสูงขึ้นไปเรื่อยแล้วก็ตรงไปจนถึงมหาสมุทรนะครับมันเป็นการคลองที่ขุดจากต่ำไปจนสูงถึงมหาสมุทรนะครับเพราะฉะนั้นค่าผ่านทางก็จะมีหลายรอบแต่คุ้ม นะครับ ทีนี้การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ นะครับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจของทวีปอเมริกาเหนือ นะครับ อเมริกาเหนือนะครับในรูปคือใครครับ อ่าโดนัลด์ทรัมป์นะครับประธานาธิบดีคนเก่านะครับเคยชูนโยบายทางเศรษฐกิจเอาไว้ว่า America First นะครับอเมริกาต้องเป็นหนึ่งนะครับเป็นนโยบายที่เน้นให้ความสำคัญทางเศรษฐกิจ เพื่อป้องกันการขาดดุลทางการค้านะครับแล้วก็สร้างงานให้ชาวอเมริกัน นะครับ อเมริกากลางนะครับ ต้องมีการย้ายมีการย้ายฐานการผลิตนะครับและการลงทุนมายังเม็กซิโกทำให้ส่งผลให้เศรษฐกิจเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ อยู่แหล่งเดียวเนี่ยนะครับมันทำให้การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจมันไม่ทั่วถึง นะครับ ภูมิภาคแคริบเบียน นะครับก็เน้นในเรื่องของการท่องเที่ยว นะครับ เน้นในเรื่องของการขยายตัวทางด้านการท่องเที่ยว นะครับนี่ก็คือ ลักษณะทางเศรษฐกิจ และการคมนาคมขนส่งในทวีปอเมริกาเหนือนะครับทีนี้ เรามาดู นะครับใบงานของเรา ครับ เรามาดูใบงานของเรา ใบงานของเรานะครับให้พวกเราไปอ่านอ่านบทความนี้ นะครับเดี๋ยวครูจะสรุปให้พวกเราฟังสั้นๆนะครับว่ามันเป็นการ สู้รบกันระหว่างทางการค้าระหว่างประเทศมหาอำนาจอย่างอเมริกา นะครับและจีน นะครับซึ่ง มีการสู้รบเกี่ยวกับการค้ากันนะครับ จะเป็นอย่างไร เราไปอ่านเอานะครับ ส่วนแนวทางในการตอบคำถาม นะครับข้อแรกนะครับโจทย์ถามว่า สถานการณ์เศรษฐกิจนะครับระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนเป็นอย่างไร นะครับเราอ่านแล้วเราก็มาตอบนะครับอย่างที่ครูบอกว่า มันเป็นการสู้รบระหว่างทางการค้ามันไม่มีการยิงปืนนะครับมันเป็นการรบทางความคิดทางการค้าเพราะฉะนั้น เมื่อการสู้รบมันไม่หยุดนิ่งนะครับสถานการณ์จะเป็นอย่างไรครับมันต้องมีแนวโน้มเป็นไง สูงขึ้นใช่ไหมครับแนวโน้ม แนวโน้มเนี่ยมันจะสูงขึ้น นะครับมันจะมีสูงขึ้น นะครับความรุนแรงมันก็จะ เพิ่มขึ้น นะครับแนวโน้มสูงขึ้นความรุนแรงสูงขึ้น ไปด้วย นะครับ ความขัดแย้งทางการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกานะครับกับจีนส่งผลอย่างไรแน่นอนครับหนึ่งส่งผลต่อใคร ส่งผลต่อตัวสหรัฐอเมริกาเองใช่ไหมครับสองส่งผลต่อใครส่งผลกับประเทศจีนเองนะครับและสุดท้ายส่งผลกับใคร ส่งผลกับประเทศอื่นๆนะครับส่งผลกับการลงทุนในด้านอื่นๆส่งผลกับประเทศต่างๆในโลกด้วย นะครับเพราะว่าทั้งสองประเทศเป็นประเทศมหาอำนาจนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการค้าการลงทุนแบบ นี้เนี่ยมันก็จะส่งผลต่อเศรษฐกิจของโลกด้วย นะครับข้อสามนะครับเพราะเหตุใดจึงมีผู้กล่าวว่าสงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน ที่ยืดเยื้อจึงถือเป็นความโง่เขลาทางเศรษฐกิจ นะครับทีนี้เวลาเราวิเคราะห์นะครับเราต้องอ่านให้ถี่ถ้วนก่อนนะครับบางครั้งเนี่ย คำที่มันอยู่ในบทความเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หยิบมาตอบโดยตรงนะครับเราต้องวิเคราะห์ วิจารณญาณใช้วิจารณญาณในการคิดนะครับพินิจพิเคราะห์ออกมาให้ได้นะครับว่าทำไมเขาถึงพูดเป็นในๆแบบนั้น นะครับ เพราะอะไรล่ะเพราะว่าความยืดเยื้อทางการค้าแบบนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นนโยบายทางการค้าที่ไม่มีทิศทางนะครับในบทความก็บอกว่ามันไม่มีทิศทาง สู้กันไปมันก็ไม่มีวันชนะ เพราะฉะนั้นมันจะมีแต่อะไรครับ มีแต่ทำให้เกิดความขัดแย้งเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง นะครับเนี่ยถ้าพวกเราเปิดคลิปวิดีโอครูดูแล้วฟังครูพูดเราก็จะหยิบคำตอบมาตอบตามข้อนั้นได้เลย นะครับข้อสี่การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจแบบ J อ่ะไม่ใช่ J นะครับ จี เจ็ด ประกอบด้วยประเทศอะไรบ้าง นะครับเดี๋ยวครูใบ้ให้ จี เจ็ด นะครับเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับว่าเรื่องของ กลุ่มอุตสาหกรรมนะครับเดิมทีมันมีแปดประเทศแต่ปัจจุบันมันเหลือเจ็ดประเทศนะครับให้พวกเราไปค้นคว้าในอินเทอร์เน็ตเอา อ่า สืบค้นเองนะครับข้อสุดท้ายนะครับเพราะเหตุใดนายบอริสจอห์นสันจึงกล่าวว่า เราไม่ชอบเรียกเก็บภาษีและอังกฤษ ชอบการค้าที่สงบเรียบร้อยมากกว่า นะครับเพราะอะไรล่ะ เพราะว่าการค้าที่มันเกิดขึ้น นะครับ การค้าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยย่อมมีการเรียกเก็บภาษีนะครับถูกไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นการขึ้นภาษีการค้าย่อมส่งผลเสียมากกว่าผลดีแน่นอน ใช่ไหมครับเพราะอะไรเพราะราคาสินค้าอาจจะแพงขึ้น อาจจะทำให้การค้าหยุดชะงัก นะครับเมื่อการค้าหยุดชะงัก มันก็จะเป็นการฉุดรั้งนะครับในเรื่องของการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจนะครับ การพัฒนาก็จะเป็นไปได้ยาก นะครับเพราะฉะนั้น นี่ก็คือ ใบงานที่เราจะต้องทำ นะครับ อันนี้คือแนวทางนะครับที่ครูพูดให้พวกเราฟังแบบคร่าวๆแต่ข้อสำคัญคือพวกเรานะครับจะต้องไป อ่านนะครับ อ่าน บทความนี้นะครับ แล้ว กลั่นวิเคราะห์มันออกมาให้ได้นะครับ ให้พวกเราส่งในชั่วโมงนี้เลยนะครับ พอดูวิดีโอเสร็จปั๊บให้พวกเราส่งเลยนะครับ ส่งในอัลบั้ม ใครส่งก่อนครูบอกให้สองคะแนน ถือว่าพวกเรามีความรับผิดชอบนะครับ อ่าเสร็จให้เสร็จภายในวันนี้หรือในสัปดาห์นี้ก็ได้ นะครับ ครูจะได้เห็นความคืบหน้าในการทำงานของเรานะครับ ในเรื่องของการส่งรายงานในวันที่ครูนัดมา มันก็จำเป็นที่จะต้องส่ง แต่เบื้องต้นพวกเราต้องส่งให้พวกเราเห็นความคืบหน้าของพวกเราด้วย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของลักษณะทางเศรษฐกิจ นะครับ ก็ขอให้พวกเราตั้งใจในการศึกษาวิดีโอนี้ และคิดว่าวิดีโอนี้จะเป็น ข้อมูลสำคัญนะครับ เป็นความรู้ให้พวกเราได้ศึกษากันต่อไปนะครับ อย่าลืมทำงานให้เรียบร้อยนะครับ แล้วส่งซะด้วยนะครับ มันจะได้ไม่มีงานค้าง อะไรนะครับ เวลาเราเวลาท้ายท้ายท้ายปีนะครับ ท้ายเทอมนะครับพวกเราจะได้ไม่ต้องมีอะไรค้างค้าง นะครับ เฉลยอ่าพวกเราบอกเฉลยเลยครู เมื่อตอนที่ครูสอนไปครูบอกว่าบนโลกใบนี้มีแค่หกทวีปอ่านะครับครูเชื่อว่าต้องมีหลายคนที่ต้องคิดว่าเฮ้ยครูพูดผิดหรือเปล่านะครับ จริงๆมันมีเจ็ดทวีปนะครับ ครูแค่แค่อยากให้พวกเราเนี่ย คิดตระหนักคิดตลอดเวลาเวลาเรียน เอ๊ะใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่านะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมศึกษาให้เรียบร้อยนะครับ ให้เป็นความรู้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ